สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วคาวดีโนฮารุฮิ อ้า อัมมาริงไม่เปิด มา เรามากิน คาวดีโนกัน ใช่ ว้าวคาวดีโนแดงมาก ทุกคน คาวดีโนแดงมากค่ะ แต่ไม่นี่ วายเดี๋ยว ทำไมมันถึงเป็น อุ้ยเจ๋งไหม นี่อย่างคนเยอะโอ้ วันนี้คนเยอะมาก วันนี้คาวดีโน่เดี๋ยวดูสิ โอ้นี่ไง ทุกคนโอ้ย กล้องฉัน กล้องฉัน โอเคทุกคนเรามากินกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะก็ยังมี เอฟ ซี ขอลูกเล็กนะเดี๋ยวรอนะรอใกล้หมดหน้าก่อนเดี๋ยวจัดให้ วันนี้เรามากินคาวดีโน่กัน เดี๋ยวเราให้ดูว่าเราเก็บกี่ลูก วันนี้เอามาลิงน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนี่ทุกคน นี่ บางวันเราก็ อืม อืม ทุกคนไปบุกอมรินทร์นู่น <laughs> อืม หวานมากค่ะ อืม อืม คนเยอะนะ แต่เขาไปอยู่ที่เขาลินเอ่ออมรินทร์กันหมด อืม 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 เห็นแล้วอิจฉาเนาะ อิจฉาคนอยู่ใกล้ๆ <laughs> คนรู้ไหมว่า มันแบบ อืม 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 ลูกเล็กผสมลูกใหญ่เนาะ อืม อืม มันเย็นมากทุกคนเฮ้ย ฉันมาผิด อืม มาผิด เมื่อกี้เขามีอันนั้นมองไม่เห็น เชือกมันมองไม่เห็นจริงๆทุกคนไม่ได้แกล้งนะ แต่ว่ามันก็กินได้แหละ <laughs> เพราะว่าเรากินไม่ถึงสิบลูก เราก็ว่าทำไมไม่มีคนเดินมาหาเราเลย อืม อันนี้คาโอลิโน่นะคะ มันจะเป็นสายพันธุ์ที่หอม อืม อืม เม็ดมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะนูนออกมา คนดู ยังไม่เจอแบบ มันมีอยู่ปีหนึ่งที่เจ๊น้อยมา แบบ อื้อหือ สายพันธุ์นี้คือ อืม อืม กินไปกี่ลูกเมื่อกี้ไม่ได้นับ แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มองไม่เห็น ทุกคนรู้ไหมว่า กินในสวนมันจะแบบ เขาถือกล้องมาแบบ ผม ถ้ายิ่งเราเจอลูกมันเยอะมากจริงๆนะ แต่มันไม่ได้ใหญ่จนแบบเวอร์วังนะคะ แต่ว่ามันโอเคแหละ ยัง ยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นสักทีเลย สามรอบแล้ว เห็นเขาบอกว่ารอบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง อืม ทุกคน เขาก็ถ่ายรูป เราก็วิ่ง <laughs> อืม บางคนบอกว่า ทำไมไม่ตั้งกล้อง คนก็คอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ บางอย่างรัฐก็ไม่ได้แบบ perfect เพราะรัฐไม่ได้ อืม อืม รัฐไม่ได้มีกล้องเลย <laughs> กำลังเดินหนีคน เราต้องเดินหนีเขานะ เพราะว่า เราต้องเข้าใจว่า อืม มันก็มีเปรี้ยวบ้างหวานบ้างนะคะ อืมงม มันมีอยู่ปีหนึ่งโอ๊ยไม่ว่าเดี๋ยวไม่กินละเราจะไปกินสายพันธุ์อื่น บางคนก็โอ๊ยพี่รัฐทำไมถึง อืม เดี๋ยวพาไปกินสายพันธุ์อื่นด้วย โยซึโฮชิคนเขาเปรียบ วันนี้ร้อนวันนั้นหนาว เย็นเจี๊ยบนะคะทุกคนนี่อันนี้คือ อ่าสายพันธุ์ คาริโน่นะคะฝั่งนี้มีฮารุฮิเดี๋ยวเราไปกินสายพันธุ์อื่นกันเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิป ต่อต่อค่ะอันนี้เราเข้ามาที่ อมรินทร์นะทุกคน แต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ตรงนี้คนเยอะมาก อมรินทร์ อมรินทร์อันนี้ลูกละคำได้นี่ นี่ทุกคน อืม หวาน วันนี้อมรินทร์หวานอืม เพราะอากาศมันร้อน อืม ไม่ได้เด็ดให้ดูนะ เพราะคนมันเยอะ อืม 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 <laughs>
あまりばっかりさんじゅっこぐらい食べ
อืม สูงอ่ะ มีคนเดินผ่านกล้อง ทุกคน อันนี้ อืม ลูกละคำนะคะ เฮานี่มันไม่ใหญ่ แต่ว่ามันหวานนะ อืม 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 เด็กยังรู้เลยว่าอร่อยอ่ะ ทุกคน ลูกละคำ อืม อันนี้เป็นคลิปลูกละคำนะ รวมกันกับ คาริโนมา เพราะว่า อืม อืมเขาเดินไปแล้ว มันไม่ค่อยแดงหรอกเพราะว่าคนวิ่งมาอมรินทร์หมด เขาไม่ไปที่อื่นกันเลย เพราะว่าเขารู้ว่าสายพันธุ์นี้คืออร่อยแล้วก็แพงนะคะ มันค่อนข้างแพง อืม เราก็อยากไปนู่นแต่ว่าคนมันเยอะ คน คนมาลงอมรินทร์หมดเลย เราก็ไปไม่ได้นะคะ แต่เราไปโยซึโฮชิกันนะ อืม ได้ให้สองคลิป เอามารวมกันนะคะ ไม่รู้กี่นาที แล้วก็พยายามทำให้มันได้เยอะแหละ อืม ทุกคนดู อืม อืม บางอันก็เจอแบบนี้ บางอันก็ง่าย นี่เห็นไหม ตำตำ นี่ อืม กรอบ อืม อันนี้ลูกละคำจริงๆทุกคน อืม ไปเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดเจอกันนะคะ วันนี้พามากินอมรินทร์นะทุกคน บ๊ายบาย